คนมันอาจจะล่วงพรุ่งนี้วันลืนมานี่ก็ได้
นั่นน่ะสิ
เอาแน่นอนไม่ได้คน
นั่นน่ะสิ
เกิดมาจะไปหวังว่าอะไร
หนึ่ง สอง หวังเท่าที่มีเลยนะ
โหนี่ กินข้าวคำตาย กินข้าวสองคำตาย กินข้าวห้าคำตาย
สาธุ
คำพระพุทธเจ้าบอก
ใช่ ถูกต้อง เอาเป็นแนว
อย่าไปหวังว่าเราเนี่ย เหมือนใครต้องคุยคุยยุคใครมาถอดปลั๊ก แล้วก็ตาย
เอาอะไรก็คิดเนาะ เอาเท่าที่มี เท่าที่ได้ ไม่ต้องไปโลภแข่งใครนะ ลำบากอย่างนั้นไม่ใช่ลำบาก ต้นไหนดีวะ
ปุ๋ยใส่เลย
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
ปุ๋ยยอมไว้ก่อน เจ๊จะมาใส่เลยอ่ะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่รีบ
ไปล้างมือดิ ถุงมันจะเปื้อนปื้นมัน
มันเปื้อนอยู่แล้วล่ะ
เอาให้มันนอน ไม่ต้องเปลี่ยนมุมหน่อย ไม่ตรง ไม่ค่อยเข้าท่าเลย โอ้
มันเละ
เออ พอ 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 เดี๋ยวมันจะร้อนเกิน
นี่มันจะหก มันถง มันอยากหกอะ
แต่เป็นงั้นจริงๆ นั่นเหรอ นี่ แค่นี้งานเลยปั๊บ แป๊บ ทำไปทำมาเรารู้เองนะ เนี่ยมันจะตายเพราะมันร้อนนี่แหละ ใส่เยอะ จะรอดไหมเนาะ ดินแม่งก็ไม่ได้ยิน
นั่นเอง
จะรอดไหมเนี่ย
รอด บอกให้รอด ไม่ให้ตาย
โอ้ ไม่รอดก็ตายแล้ว
มันคำมีสองอย่าง
เดี๋ยวหนูอีกต้นหน้า สองต้นหน้าย้ายมาออกข้างๆ เลยอ่ะ มันไม่ตรงแนวอ่ะ ไม่สวยอ่ะ หนูไม่ชอบ เดี๋ยว ไป ย้ายข้างหน้าหน่อย แกะ